สวัสดีครับมาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะแนะนำการเปลี่ยนหมึกนะครับให้กับเจ้าตัว Epson al-m320dn นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เมื่อใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ จนถึงฟ้องหมึกนะครับ อย่างเช่นอย่างนะคำคำสั่งนี้นะครับ ก็คือให้เปลี่ยนหมึกนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเครื่องนะครับ ก็จะมีไฟสีส้มเตือนขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะ วิธีการนะครับให้ท่านทำดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เตรียมหมึกนะครับที่ เป็นหมึกใหม่เนี่ยนะครับ เตรียมไว้นะครับ จากนั้นนะครับเปิดตลับเปิดหมึกออก นะท่านก็จะได้ ตลับหมึกนะครับอย่างนี้นะครับ ตลับหมึกอย่างนี้นะครับ ได้นะครับจากนั้นจะมีซีลตรงนี้นะครับ เขียนว่า remove นะครับ ให้ท่าน นะครับ สกิดนะครับ เออแล้วก็ออกนะครับ ดึงออกช้าๆนะครับ เพราะ ตรงนี้จะมี ตัวล็อกหมึกอยู่ นะครับ เตรียมไว้อย่างนี้นะครับ เตรียมไว้อย่างนี้นะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเปิดฝานะครับ นะแล้วก็เปิดฝา กดปุ่มนะครับ ตัวนี้ นะ ตัวหมึกก็จะเด้งนะครับ ท่านก็ดึงออก นะฮะ จากนั้นนะครับก็ใส่ตลับหมึก นะครับใหม่นะครับเข้าไป นะจากนั้นกดขึ้นนะครับ จนดังแก๊กนะครับ จนดังแก๊กนะครับ โอเคนะครับ หมึกตลับนี้นะครับปริ้นได้อยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย แผ่นนะครับ ตามสเปคมาเลยนะครับ จากนั้นปิดฝาครับ ปิดฝาครับ นะครับ แค่นี้ครับสำหรับการเปลี่ยนหมึกนะครับให้กับเจ้าตัว Epson al-m320dn นะครับ นะง่ายๆนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ